บ้านเนี้ยคนเป็นตัวเล็กๆอ่ะนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็มาฆ่ากันตายครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปมปัญหาไม่ใช่ซึ่งหน้าแต่ปัญหามาจากเรื่องที่ดินฮะ
ค่ะ ขยับออกมาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของการตัดแต่งกิ่งทุเรียนเพราะว่าฤดูกาลนี้ทุเรียนยังออกได้อีกเยอะเลยนะคะเพิ่งจะมาได้ไม่มากยังมีให้ได้กินอีกยาวๆเลยแต่ปรากฏว่าหนุ่มคนที่ขึ้นไปตัดแต่งกิ่งทุเรียนเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์เหมือนแบบเป็นไอตัวกรรไกรที่เอาไว้ตัดนะคะไปโดนกับสายไฟเข้าไฟช็อตเสียชีวิตคาต้นทุเรียนเลย
จุดไหนมีความเสี่ยงเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจโค่นซะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ครับ
อุ้ย สลดใจไปเลยอ่ะฮะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเราอย่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่เห็นจนชินชานะคะเพราะว่าการทุจริตคอร์รัปชันที่เราเห็นใกล้ตัวอยู่แบบนั้นมันบ่อนทำลายชาติจริงๆนะคะเราเห็นกันบ่อยๆบางครั้งรู้สึกว่ามันก็ธรรมดาแหละมันก็ปกติแหละหลายๆคนก็ทำกันจนเป็นเรื่องคุ้นชินแล้วก็ทำกันมาตลอดทำกันมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้สนใจว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดแล้วหลายๆครั้งก็มีการที่รู้สึกว่าแบบคนนั้นก็ทำงั้นเราทำบ้างแล้วกันอย่าให้มันต้องเป็นแบบนั้นเลยนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันกันค่ะ
มนุษย์ที่อยู่ด้วยกันจะมีทั้งมนุษย์ที่ตรงไปตรงมากับมนุษย์ที่ไม่ตรงไปตรงมาเพราะว่าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันทำไงก็ได้ให้คนอยู่ด้วยกันแล้วไม่เบียดเบียนกัน อันนั้นเป็นหลักคิดพื้นฐานแต่ท่ามกลางการไม่เบียดเบียนกัน ก็จะมีคนละเมิดกติกาเพื่อความสะดวกสบายของตนเอง ที่ปัญหามันยังเกิดอยู่ทุกวันนี้เพราะว่ามันหมิ่นเหม่มากมันแยกไม่ออกว่ามันเป็นสินน้ำใจหรือมันเป็นการคอร์รัปชันหรือการทุจริต ถ้าคุณทำเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่สินน้ำใจ นี่คือต่างตอบแทน วิธีเช็คง่ายๆว่ามันเป็นสินน้ำใจหรือไม่คือสิ่งตอบแทนของคุณละเมิดผู้อื่นหรือไม่การอำนวยความสะดวกการทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันตรงไปตรงมาหรือไม่ ผมว่าคุ้นชินเป็นข้ออ้างอีกชนิดหนึ่งว่าใครๆก็ทำการคุ้นชินที่ผมเห็นก็คือมอเตอร์ไซค์ขี่สวนเลนมอเตอร์ไซค์จอดรอไฟแดงแต่เห็นไม่มีรถมา ไปเลยทำจนเหมือนกับคุ้นชินแต่จริงๆมันคุ้นชินไม่ได้เพราะมันจะสร้างอันตรายกับคนอื่นอย่างหายนะมากถ้าทุกคนทำอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นคุณคิดเฉพาะตัวคุณเองไม่ได้น้ำหยดหนึ่ง60 ล้านหยดกลายเป็นทะเลสาบเป็นมหาสมุทรเพราะฉะนั้นคุณกำลังเริ่มกระบวนการของสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คนที่ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่มีความทุกข์คุณกำลังมีวิธีคิดที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะไอ้ปัจจัยภายนอกเนี่ยไม่ยิ่งใหญ่เท่าสิ่งที่อยู่ในใจถ้าคุณทำอะไรบางอย่างแล้วคุณได้ปัจจัยภายนอกมาเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวของเป็นอะไรก็ได้ แต่ในใจอ่ะมันเป็นทุกข์มันไม่มีเกียรติ คราวนี้ทำไมคุณทุกข์เพราะคุณเห็นคนที่เขาไม่ทำอย่างคุณแล้วเขาได้ตังค์หรือได้โอกาสหรือได้อะไรก็แล้วแต่คำถามของผมคือแล้วเราจะไปสนใจเขาทำไมก็แปลว่าเราอยากทำใช่ไหม แต่เราฝืนไม่ทำใช่ไหมมนุษย์ที่ช่อฉนเมื่อทำแล้วมันเป็นกับดักเขาจะทำอีกและเมื่อทำอีกเขาจะทำใหญ่กว่าเดิมแล้ววันหนึ่งระบบจะโจมตีโดนคนที่ควรจะโดนวันนี้ไม่โดนไม่ได้แปลว่าวันหน้าไม่โดนคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าในอนาคตมันจะไม่ถูกเปิดโปงขึ้นมาก็แล้วแต่ก็อยู่ไปด้วยความรู้สึกแบบนั้นต่อไปเถิดคนเช่นนั้น มีการสำรวจประเทศต่างๆ180ประเทศอันดับหนึ่งคือคอร์รัปชันน้อยที่สุด180คือแย่ที่สุดเราอยู่ประมาณ110แล้วก็มีสิงคโปร์อันดับ5เอเชียเดียวที่ติดเข้าไปถ้าใครจะถามว่าแล้วประเทศเราจะสามารถขึ้นไปในตัวเลขที่ดีงามกว่านี้เราขึ้นไปเลขตัวเดียวก็ได้ถ้าคนทั้งประเทศพร้อมใจกันเป็นเราลงไป180ก็ได้ถ้าคนในประเทศพร้อมใจกันเป็นแต่คราวนี้อะไรที่คน 60-70 ล้านคนจะพร้อมใจกันเป็นเนี่ยมันต้องแก้เป็น generation ต่อ generation การปลูกฝัง2อย่างให้เกิดขึ้นให้ได้การแก้ไขระบบให้แข็งแรงมีความโปร่งใสมีระบบตรวจสอบตรวจทานมีระบบลงโทษที่แข็งแรงกับ2ก็คือการสร้างคนรุ่นใหม่ที่ดีกว่าคนรุ่นเก่าที่มองถึงความเป็นมนุษย์ และมนุษย์ด้วยกันไม่ใช่มนุษย์คือฉันคนเดียวสิ่งที่คุณกำลังทำและเอาเปรียบคนอื่นมันไม่ต่างจากการเดินไปแล้วคนตัวใหญ่กว่าคุณกระทืบคุณแล้วคุณไม่รู้จะทำยังไงแต่ตอนนี้คุณกำลังทำคนอื่นอยู่โดยคุณอ้างว่า ก็ฉันจะเอาอย่างนี้นั่นคือวิธีคิดแบบจะอยู่คนเดียวแต่ถ้าทุกคนพร้อมใจกันเข้าใจว่าเราจะอยู่ด้วยกันเราจะเอาเลขตัวเดียวก็ได้ครับ สังคมโปร่งใสเริ่มจาก คุณน่ะทำ
โอ้เห็นพลังชัดเจนเลยว่าสังคมมันจะโปร่งใส
ครับ
เริ่มจากเราเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
อืม
น้ำหนึ่งหยดเราคนไทย70ล้านคนมันก็เป็นมหาสมุทรได้นะ
ใช่
ร่วมมือร่วมใจกันได้ทุจริตป้องกันได้ค่ะ
อืม ครับชวนคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของโลกอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไหนเทคโนโลยีมีผลอย่างมากเนาะแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ไปเร็วมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นหากอยากอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆชวนมาร่วมงานนี้เลยครับ โดยล่าสุดนะครับ RX Tradex นั้นเชิญนักอุตสาหกรรมการผลิตทุกสาย ร่วมอัปเดตนวัตกรรมและเทคโนโลยีของเครื่องจักรรุ่นใหม่กว่า 2,000 แบรนด์จาก 30 ประเทศ 21 pavilion นานาชาติจาก 5 ประเทศ และเขตปกครองพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้จีน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และสาธารณรัฐจีนหรือไต้หวัน ในงาน Manufacturing Expo 2025 มหกรรมเครื่องจักรและเทคโนโลยีเพื่อการผลิตและอุตสาหกรรมสนับสนุนที่ครบครันที่สุดในอาเซียน มหกรรมเดียวครับที่รวมงานแสดงสินค้าเฉพาะทาง 7 งานสำหรับการผลิตพลาสติก แม่พิมพ์ ชิ้นส่วนยานยนต์ หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ อิเล็กทรอนิกส์ การเตรียมพื้นผิวและชุบสี การออกแบบและบริหารจัดการโรงงาน และอาคารพาณิชย์ครับชมไฮไลท์เครื่องจักรอุตสาหกรรมใหม่ๆหลายรายการอาทิ เครื่องฉีดชิ้นงานพลาสติกที่ผสมสารเติมแต่งกลิ่นหอม เครื่อง upcycling ขยะพลาสติก เครื่อง Air Blasting Machine ที่มีระบบป้องกันละอองสี ไม่ให้กระจายจากหัวเครื่องและเครื่องหยอดน้ำยาอัตโนมัติ รวมถึงเติมองค์ความรู้กับสัมมนาอีกกว่า 100 หัวข้อ โดยวิทยากรมากกว่า 120 ท่านครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 มิถุนายนนี้นะครับ ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาที่ไบเทคบางนา ใครที่สนใจร่วมงานหรือเข้าชมงานนะครับ สามารถเดินทางไปลงทะเบียนหน้างานได้เลย โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ย้ำอีกทีว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.manufacturing-expo.com ครับ
ครับ พักครู่เดียวครับ เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปจังหวัดสมุทรสาครหลอนระดับ7กะโหลกควายให้และไม่เอาคืนจริงฮะลุงเคราะห์ร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านโค้งเป็นโค้งอันตรายแต่ชาวบ้านเรียกว่าโค้งอาถรรพ์ชนแหกยับสนั่นหวั่นไหวตายคาที่ที่หัวนี่หมวกก็เอาไม่อยู่ครับ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
ลุงไม่มีเงินสดอ่ะ มี QR ปะ
ไม่มี
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เป็นไร ฟรี
ปะลุง
ไปไหนอ่ะ
คุณลุง QR ค่ะ มีน้ำใจก็ต้องมีรายได้ด้วยนะคะ
ให้คุณสร้างสังคมที่น่าอยู่ไปได้อีกกสิกรไทยประทับใจไปได้อีก
เมื่อเริ่มเจ็บคอจากการติดเชื้อในปากและลำคอ เลือก Strepsil Orange วิตามิน C HHR
ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคารฮะวันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไงดิวผู้พันวันอังคาร10 ชิ้น199 บาทถึง26 สิงหาคมนี้
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Gold 3 ใหม่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Gold 3 และ S26 Gold Pro 4
ว้าว ความหอมใหม่เบอร์รี่ไอศครีม toast ไฮยีนกลิ่นเบอร์รี่ toast พาคุณสู่ความหอมสดใส นานตลอดวัน ใหม่ไฮยีนกลิ่นเบอร์รี่ toast หอมติดจมูกเลย
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนท้องถนน ด้วยการออกแบบยางที่ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยจนเกินความจำเป็น มิชลิน Motion for Life
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาริเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คู่ซี้ของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้าบ่ายเย็นหรือดึกคลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ซุปเปอร์กาแฟ อยากให้ทุกคนมั่นในเสน่ห์เฉพาะตัว แล้วคนอื่นจะเห็นเสน่ห์ที่ไม่เคยสัมผัส เหมือนซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ที่คงความหอม กลมกล่อม อร่อยเฉพาะตัว ดื่มเลยมั่นๆซุปเปอร์กาแฟ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ ฮะท่ามาอีกแล้ว
สนุกซ่ามิรินดารับจบ โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ปรากฏการณ์เพลงฮิตรวมศิลปินกว่า 30 ชีวิตที่คุณคิดถึง Hall of Friends Concert 26 กรกฎาคมนี้ One Bangkok Forum 4 อารมณ์ 4 ชั่วโมงเต็มกับ 30 ศิลปิน ร้อยเรียงทุกบทเพลงฮิตในเวอร์ชั่นใหม่ โดย Masterpiece บัตรราคาเริ่มต้น 2,500 บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
ไปเที่ยวกันครับ
อาบน้ำแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
คู่ซี้ของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้าบ่ายเย็นหรือดึกคลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ภาคเหนือมวลฝุ่น PM 2.5 เยอะ
แต่มวลความสุขล้นปะล่ำปะเหลือ
Mitsubishi Heavy Duty มี Nano Air Filter ช่วยกรอง PM 2.5 พร้อมไปปรับให้มีแต่ความสุขในอากาศ Mitsubishi Heavy Duty
แอลลี่ดื่มดีมอลแล้วไปลอง ลองดู ลองปะประลอง ลองไปเรื่อย
เรื่อย
มีให้ลองอีกเยอะ ดีมอลมีประโยชน์ พร้อมให้ลอง
เมื่อเริ่มเจ็บคอจากการติดเชื้อในปากและลำคอ เลือก Strepsil Orange วิตามินซี HHR
ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมาแล้วสหกรุ๊ปแฟร์แอนด์เฟสครั้งที่ 29 Big Shop Big Show ตำนานเก่าเล่าใหม่ที่นักช็อปตัวจริงรอคอย พบสินค้ากว่า 1,000 รายการ 26-29 มิถุนายนนี้ที่ไบเทคบางนา สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมเลย
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูกคลอเฟนิลามีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
8:23 นาทีนะครับคุณผู้ชมตามเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบร่างของคุณลุงเป็นผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งที่เสียชีวิตลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาร่างเนี่ยมาติดอยู่บริเวณท่าน้ำตรวจสอบแล้วไม่มีเอกสารติดตัวเจออย่างเดียวคือเหรียญ10 บาทเท่านั้นคนที่ไปดูเหตุการณ์บางคนบอกว่าเหรียญ10 บาทที่ติดตัวอยู่นี้หรืออาจจะเป็นเหรียญสะกดวิญญาณครับ
อีกหนึ่งที่ค่ะคุณผู้ชมคือสภาพถนนการจราจรเนี่ยบางจุดต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเลยกับคนที่อาจจะไม่ชินทางหรือว่ามาด้วยความเร็วนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโค้งนี้ชาวบ้านบอกว่าเจ็บตายกันเป็นว่าเล่นแล้วนี่คือศพล่าสุดค่ะ ไม่แล้วตอนนี้ตอนที่จับเอาไว้ได้เนี่ยเขาดูนิ่งมากเลยนะแล้วก็ยังมีแบบอย่าทำร้ายร่างกายผม
คือสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ตอนแรกก็ คนเยอะขนาดนั้น
โอ้โห
แต่พอตำรวจมาเอ้ยมันล่องหน
เกิดอะไรขึ้น จังหวัดอะไรนะ
สัตหีบชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี
ครับ
ชลบุรีสมศักดิ์ศรีมีแต่เรื่องจริงๆเหตุการณ์ต่อไปนี้ชลบุรีมีแต่เรื่องและช่วงนี้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งฮะโลกกว้างทางแคบมีสองหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์ไฟกันมาก่อนจากนั้นมา
ครับ
โชคชะตาเล่นตลกมันชลบุรีใหญ่โตมโหฬารฮะแต่ว่ารอบนี้วนกลับมาเจอกันอีกทีที่ข้างสถานีตำรวจก็เลยหวดกันยับไม่นับว่ามีกฎหมายในประเทศไทย